แต่งตัวเอาน้ำมันเจิมเลยอะน้ำมันเจิมหัวเนี่ยอย่างเงี้ยนะว่าไปหอห้าอีหอห้าอี
ครับ มันเป็นหัวใจเลยเหรอ
ไม่ใช่หรอกก็เป็นคาถาแต่งตัวเขาเรียกคาถาแต่ง
คาถาแต่งตัวลูกขิก
ใช่ เราจะไปจีบลูกจีบสาวแล้วก็บอกไป
เอาต้องเรียกยังไงอ่ะเพราะผมพกที่เอวไง
เรียกลูกจีบกันแหละเรียกกันแหละ
สายนี้เรียกลูกขิก
ใช่
คือเรียกลูกขิกแล้วก็ไปลุยเลย
ใช่แล้วก็จะไปไหนแล้วก็บอกเล่า
บอกเล่า90ไปเลย
ว่า 90ไป
อ๋อ อันนี้ที่ว่าหลวงพ่อเรียนมากับหลวงปู่นวมใช่ไหม
ใช่จะไปค้าขายแล้วก็บอกไป
นี่ อ๋อ
เรามาช่วยกันซื้อมาช่วยกันขายจะให้ขายง่ายขายกล้องนะ
ครับ แล้วต้องเอาน้ำมันอะไรเจิมไหม
เจอมันก็ได้สิเจอมันอย่างเงี้ย
เจิมแล้วก็บอก
แล้วบอกเจอไปแล้วก็บอกแล้ว90ไปเจอมันก็บอกฮอฮะฮีฮอฮะฮี
ครับ อ๋อฮอฮะฮีฮอฮะฮี
ใช่
แล้วก็บอกลูกขิกวันนี้จะไปหาสาวจะไปค้าขายขอให้ค้าขายดี
ใช่ซื้อขายกล้องนี่นะ
ถ้าไปหาสาวๆหรือเป็นหนุ่มก็บอกขอให้ชื่อคนเนี้ยดลจิตดลใจให้เขามาหลงมารักเราเงี้ยเป็นเมตตา
ใช่
เขาหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอกแบบนี้ไปเลย
ใช่ใช่
ต้องคิดถึงหลวงปู่นวมหรือถึงหลวงพ่อดุลไหม
แล้วก็
ระลึกถึง
ได้สององค์เนี่ย
โอ้ได้สององค์เลย
แล้วนี่ไม้พยุง
เอาไม้พยุงเลยเหรอ
นั่งเสกไว้นานแล้ว
แต่ว่านานแล้วกี่ปีแล้วเนี่ยรุ่นนี้
นานแล้ว2 ปีแล้ว
หลวงพ่ออยู่ในกุฏิก็เสกเรื่อยๆเลย
แยกกันเรื่อยๆทำมั่งไม่ทำมั่ง
เรื่อยๆอ๋อ จานเอง
อาจารย์เอง
ของหลวงพ่อต้องใช้หยดเหรอหยดเทียนได้ไหมบางอันก็มีหยดเทียนเนาะ
ก็มีบางอันมันก็ไม่มีมันเยอะมันไม่ได้ถูกทั่วไปอ่ะ
ครับแต่หลวงพ่อก็เสกรวมหมดทั้งเสน่ห์ทั้งเมตตาทั้งคุ้มครอง
ใช่ ใช่ ใช่
ไอ้นี่กันพวกผีปีศาจได้หมดเลยนะ
ใช่ใช่ อยู่ที่เดียวกันหมด
หลวงพ่อท่านได้ประสิทธิ์ให้เข้มขลังก่อนจะรับกับมือครับ